ถ้าเราอยากจะดาวน์โหลดคลิปวิดีโอที่เราโพสต์ไปที่แอป TikTok เพื่อมาใช้งานทำยังไงมาดูกัน เราเข้าไปที่หน้า TikTok ของเรา แล้วให้ไปกดตรงจุด3จุด จุด3จุดที่อยู่ใต้รูปโปรไฟล์เรา ตรงนี้นะคะ กดเข้าไปเลย แล้วก็มากดบันทึกวิดีโอตรงนี้ ตอนนี้ก็รอให้วิดีโอดาวน์โหลดลงมา ใส่เครื่องมือถือเรา รอให้ครบ 100% มาแล้ว แล้วเราแชร์ไปที่ไหน แชร์ได้หลายที่ แต่ตัวอย่างนี้เราจะแชร์ไปที่ Line แชร์ไปที่แอป Line เลือกเลยว่าเราจะส่งให้ใครหรือส่งไปกลุ่มไหน เราจะส่งไปกลุ่มนี้ ก็รอแค่แป๊บหนึ่งให้คลิปวิดีโอนี้อัปโหลดขึ้นไปกลุ่ม Line รอจนครบ 100% น่ะ ใกล้ละใกล้ละใกล้ 100% ละ เพื่อนก็จะสามารถดูคลิปวิดีโอเราได้